จังหวะนี้สวนกลับมาที่วิเอร่าวิเอร่าแทงเข้ามากลางเบิ้ลหนึ่งทีมาที่เมส
Se dieron vuelta las cosas y ahora
ซี่เบิ้ลออกมาอีกที่วิเอร่าเห็นแล้วปาดมาที่
Ahora todos a correr para atrás.
เดวิดแบ็คแฮมเข้า
El camino al gol, camino a la gloria, se mete en el área.
ขวานิ่มนิ่ม
Ya vivimos los primeros instantes de esta segunda parte.
มาอีก หนึ่งจังหวะสวนกลับเหมือน เดิมแต่เมส ซี่แทงตัดหลังเลยลูกนี้โอ้โหสกัด พลาด
Heerenveen puede optar por dos caminos.
ไปแล้วไมเคิลเวนโอ้โห โล่งๆเลยลูกนี้นิ่มนิ่ม
O salir a buscar el segundo.
มาอีกจังหวะหนึ่งเขา ได้บอลอยู่ตัดได้
Recuperaron la pelota y salieron con velocidad y decisión.
ไหลอันคิกมองแล้ว แทงตัดหลังอีกลูกหนึ่งโอ้โห
Así es como se hace un contraataque perfecto.
ไปแล้วดักบอลพลาดอีกแล้วก็ ยกมาโอ้โห
El partido está tres a cero ahora.
ไหลเข้า MARU SHOP รับเติมเกมเติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายสนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้คนติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาแนะนำแผนบวกโค้ชเท่ากับ D หนึ่ง อีกเช่นเคยนะทุกคนนะวันนี้ก็จะเป็นสไตล์ Long Ball Counter กับแผนนี้เลย สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่ทุกคนเห็นนี้เลยนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอหนึ่งร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยครับว่าเราควรใช้โค้ชของคนไหนนะก็ผมก็แนะนำโค้ชของเอริกเทนฮากนะเพราะว่าเขา boost speed ขึ้นมาหนึ่งนะผมก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะแต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นโค้ชของเอติโกมาดริดตรงนี้ก็ได้นะก็เป็น Long Ball Counter เหมือนกันแต่ถ้าใช้โค้ชที่ต่ำ stat ต่ำกว่านี้นักเตะของเราอาจจะค่าพลังลดลงนะทุกคนนะก็แนะนำใช้โค้ชของเอติโกมาดริดนะก็จะเป็น Long Ball Counter เหมือนกัน ก็ต่อมาก็จะเป็นแผนนะก็มาดูเลยว่าแผนนี้จะหาได้จากสโมสรไหนนะก็จะพาทุกคนไปหาพร้อมกันเลย ก็ให้เรากดไปที่ Base Team Setting กดเข้าไปตรงรองสุดท้ายนี้นะ แล้วก็กดไปที่ Base Team ให้เราเข้าไปที่ยุโรปอันแรกเลยนะทุกคน แล้วก็เข้าไปที่ ลีกที่สาม แบบนี้ แล้วก็ทีมที่หนึ่งเลยทุกคน นั่นเลยนะทีมที่หนึ่งที่ผมติ๊กไว้ก็กดตกลงไป แบบนี้ แล้วก็ให้เรา back กลับมา กดที่โค้ด แล้วก็ Change Formation แล้วก็ Default ไป แบบนี้ ทุกคนก็จะได้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง มาสวยๆแบบนี้ได้เลยส่วนทีมใครจะจัดอะไรก็จัดได้ตามสไตล์ตัวเองเลยนะทุกคนนะตรงนี้ผมก็จัดเป็นสไตล์ ทั้งเปิดได้ทั้งแบบเลี้ยงเข้าไปยิงได้อะไรแบบนี้นะก็เน้นตัวที่ปีกริมเส้นที่มีความส่งแม่นยำนะผมก็จะใช้ประมาณนี้นะตัวที่เป็นปีกนะนอกนั้นก็จัดตามความชอบของทุกคนเลยนะก็ประมาณนี้ ก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าแผนนี้แล้วก็บวกสไตล์ Long Ball Counter จะโหดหรือเปล่าก็ไปดูกันเลยครับ มา เริ่มเกมแล้วของผมก็อยู่ฝั่ง
Por ver a estos dos grandes equipos en el campo de juego.
ที่
Así que esperemos que hoy sea una gran fiesta del fútbol.
เป็น ทีม สีขาวนะ มา ลูกนี้เมสซี่ม้วนมา
Ojalá los protagonistas estén a la altura de semejante marco extraordinario.
มาที่ มาเกเลเล่เปลี่ยนออกมาที่ ปีกซ้ายแบ็กซ้ายมาที่ปีกซ้ายไลออนกิก double touch หนึ่งทีไป แล้วไลออนกิก
Este es un gran anfiteatro
ม้วนมารอเพื่อนมองอยู่ให้ไป
digno de los mejores partidos.
โอ้โหล้ำหน้านะทุกคน
Para los que recién prenden la tele, este encuentro ya se está jugando.
ก็ ว่าจะ double touch ก็ ไปเปิดสวยๆหน่อยก็แบ็คเขาเยอะมากโอ้โหล้ำไปตัวหนึ่งเลยเมื่อกี้ มา ดูกันต่อเทนอเล็กซานเดอร์อาโน เปิดมาลูกนี้ย้อยๆกระตุกนิดนึงก็โขก โอ้โหเล่นแรงมากนะทุกคนเวียร่านะผมได้มามันก็โขกอีกมาแล้วได้แล้วเอโต้เอโต้แทงมา
Pasa a través de la defensa.
อื มล้ำหน้าอีกแล้วนะทุกคน
Offside, otra vez. No vale.
โอ้โหนิดเดียวเมื่อกี้ถ้าไม่ล้ำนะหายแน่ๆเมื่อกี้ มา ดูกันต่อ อาโน เปิดมาย่อยๆมาโขกไว้ลูกนี้ฟันได้ มาที่คิมมิด คิมมิด โตกส่งกลับมาหลัง
Ahí lo tienen al héroe, al goleador, al genio eterno, al mismísimo señor fútbol,
โอ้โห หนึ่งสองอยู่หลังเลย ทุกคนโอ้โห เอโต้ผม เหนื่อยแน่ โอ้โห
Lionel Messi.
โอ้โห
Un futbolista que ha hecho y sigue haciendo historia.
ทุกคน โดนแล้วผม โดนเคาะแล้วโดนเล่นแล้ว
Es muy difícil dimensionar sus logros y las cifras que alcanzó
นี่ไงดักไว้ รอเพื่อนวิ่งดูสิอือ
prácticamente en todas las temporadas. Messi puso la vara
หือ ก็ เขาก็ยังได้บอลอยู่นะรูเบนดิอาสเอามากลางเมสซี่
demasiado alta y a veces da la sensación de que solo él puede superar.
เมสซี่คิม
Coincido, Diego. Como siempre, es un privilegio poder
มิด นี่ไงล่ะโดนดักไว้กิ๊ก
ser contemporáneos de un futbolista tan extraordinario.
กิ๊กกระชาก ปาดมาให้เพื่อนอื
Y hoy nuevamente tenemos el placer de disfrutarlo sobre el terreno de juego.
ม โดนเดียดดักไว้ได้นะเมื่อกี้ ไปแล้วเขาสวนแล้ว นี่ไง
Una secuencia exquisita de toques veloces.
ก็ยังดักได้อยู่เวล่าเข้ากลางมาเมสซี่เบิ้ลมาที่เอโต้เอโต้
Una tibieza imperdonable.
ปาดออกมาปีกขวาแบ็
Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión.
คแฮม เรียกยักหาเพื่อนเมสซี่วิ่งโอ้ไม่ใช่เมสซี่เอโต้ยกมาลูกนี้
Hizo todo lo contrario.
Centro al área.
เกือบไปแล้วนะ
Era un contragolpe soñado.
ไปสวนต่อเวียร่า
Tenía opciones de sobra para elegir.
ดูทีมเขาจะทำยังไงโอ้
Pero se equivocó de manera increíble,
โหสบายทุกคนแบบนี้
casi
มา
con displicencia.
แทงเข้ามาเมสซี่ เมสซี่ติดนิดเดียว ไม่นิดเดียวสองคนเลยเมื่อกี้ ไปแล้วเข้าสวนแล้ว
Se lanzan con todo la contra.
เข้ามากลางเมสซี่คิมิด
Kimmich.
เข้ามาเวียร่าโดนชนเวียร่ากับเวียร่าชนกันเอง
Qué bien habían armado el contragolpe,
เมสซี่ลองปาดมาดูเอ โต้โอ้โหเอโต้หลุด
pero qué bien.
แล้ว
Lamentablemente, la indecisión en el último momento.
ปาดเข้ามาใน ให้เมสซี่ง่ายๆเลยครับลูกนี้โอ้โห ไหนดูซิถือรองเท้าวิ่งซะหน่อยเมสซี่ ร่างนี้ก็เป็นร่างสองพันเก้านะทุกคนนะเป็นร่างยัง
Fue el ejemplo perfecto de cómo se tiene que hacer un contraataque.
หนุ่มยังแน่น อยู่นะ ผมก็ไปล่ามานะ
Recuperaron la pelota en la mitad de la cancha y ya todos
มา ดูกันต่อ นำไปแล้วนะ ทุกคน
sabían lo que tenían que hacer.
หนึ่งประตูต่อศูนย์เอาเขาแทงมาลูกนี้ ก็สับด้วยซ้ายโอ้โห
Gerardi se pone.
กว่าจะยิงเขาได้ดูเขายิงคืนดีทุกคน แค่แทงมาแค่นี้แล้วก็ยิงเบาๆเองนะโอ้โห ไม่น่าเข้าเลยนะเมื่อกี้นี้ น่าจะเซฟได้อยู่นะแต่ว่าก็เข้าไปแล้วไม่เป็นไร
No me sorprende, nunca se desanimaron después de quedar abajo en el marcador.
พอ ม้วนมาแทงลองดูซิไม่ผ่าน
Fueron a buscar el empate sin desesperarse, sin desordenarse.
อ๋อ ยังได้อยู่พลาดหรอมา เกเล่เข้ามาเมสซี
Y acá está el resultado.
่ เมสซี่ปั่นลองดูอืมยังห่างเลยทุกคน
Por un empate en el marcador.
ห่าง มากๆเมื่อกี้
No hay que quitarle mérito al equipo que empató,
แต่ก็ไม่เป็นไร
pero el rival le dio una mano enorme. En cuanto hicieron el gol,
เขาคอบอลอีก แล้ว นี่ไง
sacaron el pie del acelerador.
ผมเปิดขีดหนึ่งบุกเลยดีกว่านี่ไงล่ะชอบเคาะใช่ไหมแทงมาดูเอโต้ม้วนมาปาดมาปาดมาอีกหนึ่งทีเมสซี่นิ่มนิ่ม อืมชอบปาดใช่ไหมผมก็จัดให้สิครับ สองประตูต่อหนึ่งแล้วทุกคน
Otra vez arriba, qué partido de
เขาก็จะเคาะนี่ผมตั้งรับเลยดีกว่าตั้งรับ
Heerenveen metió una contra letal.
สักหนึ่งขีด
Sorprendió a todos.
พอบุกมา
Ese es el peligro de perder la pelota en ese sector.
นี่ไงก็ดัก ไว้อีกโอ้สบายทุก คน
Quedás muy abierto.
แทงลองดู
Y si encima el rival aprovecha cada ventaja que le das, el margen de error se reduce muchísimo.
อืมล้ำหน้า โอ้ล้ำนิดเดียว อือถ้าไม่ล้ำนะโดดแน่นอนเมื่อกี้ มาดูกันต่อ
Y con ese gol pasan a ganar el partido.
ดูเบนเดียส โอ้โหกระตุกนิดนึงด้วยทุกคน ยังไง ไปแล้วนี่มา นี่มาโดนชนไปหนึ่ง นี่ไงล่ะหมุนหนึ่งทีโอ้โหชิวๆทุกคนไม่ต้องรีบนะ พวกขึงไว้เวลาแข็ง ปาดออกมาปีกซ้าย ไดอันกิกเบิ้ลหนึ่งทีแล้วแทงลูกนี้ไม่ผ่านอาโน อาโนกระชากกระชากโอ้โหไม่สูงด้วยอาโน นี่ไงล่ะโดนตัดไว้ได้ หมดเวลาก่อนนะเมื่อกี้
La primera mitad.
แต่หมดเวลานี่สวนแล้วนะเมื่อกี้
Hemos visto un primer tiempo
ดูสิ ว่าเราจะเปลี่ยนใครบ้าง
y una ventaja mínima.
เปลี่ยน เอาเป็นแรดฟอร์ดก็แล้วกันยืน ตัวเดียวเลย
Creo que la palabra que mejor
เอาแบบ ตัวสูงๆบ้าง
describe a esta primera mitad es impredecible.
ไว้ โขกนะเพราะว่าเอโต้มัน
Si bien el equipo se va al descanso ganando, no hubo una diferencia abrumadora, ni mucho menos.
ไม่ค่อยโขก นะทุกคน เพราะว่ามันชอบวิ่งยิงมากกว่านะเพราะว่ามัน วิ่งเร็วนะ
Fue todo bastante equilibrado.
แรดฟอร์ดก็เร็วแต่ว่ามันใช้หัวได้ด้วยนะแรดฟอร์ด มา
Por un gol de ventaja.
อย่างคูคิก โอ้โหโดนไหมโดนไหมโดนไหมอืมสกัดไว้ได้ เมสซี่ นี่มาอืมยังได้อยู่ ฟันบิส แทงออกมาแบ็คแฮมแบ็คแฮมมองแทงลองดูเบาเกินไป เขาพับสนามบุกแล้วยังได้อยู่กิกกิกแทงมาอีกโอ้โหก็ติดอีก ไปแล้วเวียร่าชน นี่ไงล่ะ
Haaland nunca pudo ponerse de frente al arco.
โอ้โหกูกิกเขาพับสนามบุกอย่างเดียวเลยลูกนี้
Es mérito del marcador.
โอ้โหไปแล้วเอ็มปัปเป้เอ็มปัปเป้ เปิดมาก็เฉียไปได้ สวนดูสิ แดดฟอร์ดแดดฟอร์ดขึงแล้วก็ปาดออกมาโอ้โห แบ็คแฮมลูกนี้แบ็คแฮมหลุดเลยเห็นเพื่อนไหมไม่ส่งยิงหืม
Al menos por ahora.
โอ้ผมน่าจะส่งนะทุกคนนะ ถ้าผมส่งนี่ก็น่าจะเรียบร้อยนะ แต่ไม่เป็นไร เมส ซี่แทงมา
Abre muy bien la defensa con este pase.
ปาดเข้าใน ชนไว้ไม่ชน
El pase no prospera.
ยังได้อยู่
Precisos hoy.
ตับบรรทัดกระชากเมสซี่ทำไมวิ่งเร็วจัง วะ
La va sacando fuerte hacia adelante.
เปิดออกมา เอาได้เฉยนี่ไงล่ะชนไว้
Ninguno se achicó en el uno contra uno y el defensor terminó ganándole el duelo.
โอ้โห เมื่อกี้นี้ ถ้าผมปาดเข้ามานี่น่าจะหายแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร ก็ทุ่มไปลูกนี้ โล่งๆเลยแรดฟอร์ดลองย้อยย้อยใส่หัวแรด
Allí va, directo al área.
ฟอร์ดดูไม่เข้าซ้ำอีกหนึ่งที่
Vuelve a intentarlo.
เข้าข้าง
Estuvieron a nada de meter el gol.
ผมจริงๆนะแบ็ค แฮม
No sé si estaba incómodo o se apuró,
เข้า ข้างประตูเลยเมื่อกี้
pero no pudo darle buena dirección al tiro.
มาดูกัน ต่อเปิดมาย้อยๆ
Vale el intento, de todas formas.
กด โขกไว้ยังได้อยู่ มาที่
Recupera la posesión de la pelota en su propio campo.
แลน กิกกิกเข้ากลางแรดฟอร์ดหมวนมาแทงให้เพื่อน ปาดมาลูก
Rashford busca atacar por el lateral.
นี้กิ๊ก
¿Cómo se...? La pelota acaba de pegar en el palo.
นิ่มๆโอ้โห ไม่นิ่มทุกคนโอ้โห
Cuidado que viene, se tiró Paloma.
อะไรมัน จะขนาด
Hizo un muy buen trabajo para llegar a la pelota.
นั้นทุกคนดู
Lástima que no pudo concretar.
พอปาดมาให้แล้วก็แบบนี้ไงล่ะทุกคนโอ้โห นิ่งๆเลยนะเมื่อกี้ นี่ เข้าได้ไง
Jeremy tiene la primera chance desde el córner.
แล้วเจอสูตรเตะมุมของผมเปิดเข้าไปยัดๆไม่เข้า กดปาด
No, muy flojo el pase.
มาให้เข้าขวา
Busca matarla.
วันบิซาก้า
Remate potentísimo, pero le faltó dirección.
โอ้เขาเป็นตัวที่ยิง ไม่ดีอยู่แล้วนะวันบิซาก้านะ
Es muy difícil ajustar la dirección de un remate
แต่ก็ไม่ เป็นไร ตอนนี้เราก็นำอยู่สองหนึ่งเนาะ
que lleva semejante violencia.
ก็ไม่ต้องกลัว อะไรนะทุกคน
Y te digo que no se fue por mucho, ¿eh?
บอลนำยังไง ก็สบายนะ ถึงจะนำประตูเดียวก็สบายนะ เพราะว่าเรานำนะโขกไว้ ดูสิเขาจะทำอะไรผมได้มาแล้วโอ้โหออก
La pelota salió y es saque lateral.
ไม่มี น้ำหนักในการส่งบอลโดยวิเอร่าเขา มาผมได้บอลต่อ มาที่กิ๊กกิ๊กเปลี่ยน แกนมาที่แบ็คแฮมโอ้โห
Intenta el cambio de frente. El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
เขาโขกไว้ได้ก็โอ้โหเขาสวนแล้วอืมเขาส่งอะไรหนึ่งสอง
Tocan con paciencia, sin complicarse.
โอ้สูงมั่วชิบหายเลยทุกคนดูผมแทง คืนบ้างสิ
A esta altura del partido, si quieren llegar al empate, van a tener que poner a todos en ataque.
ไป แล้ว โอ้โหแรดฟอร์ด คนเดียวเลยเห็นไหมทุกคนเร็วมากแรดฟอร์ดก็ไป
Hasta los defensores. Es el momento.
¡Gran oportunidad!
เข้าไปนิ่มนิ่ม นี่แหละทุกคนแผนนี้บวกกับ Post Long Ball Counter นะมันก็จะแบบสวน
Aquí lo tienen. Aquí está el autor del gol.
ดีมากนะทุกคนนะถ้าใครชอบเล่นสวนกลับอยู่แล้วก็แนะนำเลยนะทุก คน
Ahora sí, amigos del fútbol,
เขาก็เล่นง่ายอยู่นะแผน นี้นะ
este gol puede ser un golpe de knockout.
ก็ลองเอาไป เล่นดูได้นะครับ ก็
Fue mérito del atacante, fue regalo de la defensa.
น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนนะ
Se los cuenta Diego Latorre.
ก็ ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
Una jugada muy inteligente, muy bien pensada.
ก็ถ้า ใครชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ
Sabía
ก็
exactamente dónde tenía que ubicarse.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ